กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาอยู่กับเกม Genshin Impact นะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับกับการตามหาหอก Homa นะครับ โอเคเราจะไปกันแบบไวๆนะเพราะว่า rank ดราก้อนบอลตอนนี้ยังไม่ติด top 20,000 เลย <laughs> ดองจัดโอเคเรามาดู rate กันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ เปิดไปแล้วเท่าไหร่นะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเปิดตู้ไรเดนไปนะครับกับอาวุธนะตู้อาวุธ หลุด rate เป็นสมุดนะครับแม่งโคตรเกลือนะโอเคเปิดไป6หน้านะครับ36 roll แล้วโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดหากันว่าจะออกสีทองสักหนึ่งอันแล้วก็พอนะ มา ไม่ได้อะไรครับสำหรับ46 roll แรก ยังไง โอ้โห ได้เป็นธนู กระบอง หนังสือเอาไว้เรียนเอาไป2เล่มเลยมึงโง่โอเคดาบอีก1เล่ม แล้วก็เป็น Sacrificial Sword นะครับโอ้โห เหมาะกับนายน้อยนะหรือ ซิงชิวใช่ไหม โอเคสำหรับ10 roll แรกก็ไม่เท่าไหร่ มาครับ56 roll ครับ โอ้โหยังเป็นสีม่วงอีอยู่นะครับ เฮ้ยโอ้โหสมุดสีม่วง แล้วเป็นธนู กับดาบเล็กมาครบยุทธปกรณ์ หมดหรือยังยังไม่หมดว่ะ โอ้ธนูอีกอันนึงเฮ้ยอันนี้ธนูใหม่เหรอ ไม่ค่อยคุ้นเลยว่ะ ผมเพิ่งได้นะธนูใหม่แหละ <laughs> มา ต้องมาแหละ66เลขสวย โอ้โหยังไม่มาเอาจัด แล้วเป็นธนู ดาบ Excalibur ไป2เล่มไหมล่ะแล้วเป็นดาบอันเล็กๆก็เป็นอะไรเนี่ยลูกโลก อุซูโคสเป็นสีดาวตัวละครนะครับที่ดาวตันไปแล้ว เอ้ยโอ้โหได้ดาบใหญ่อันนึง ดาบเขียวคู่กับซูโคสสีเขียว อันนี้น่าจะมาละ76มาลุ้นกันครั้งที่แล้วก็หลุดเลนแบบหลุด อู้ธนูโอ้โหโอเคยังดียังดี <laughs> ยังไม่หลุดออกไปนอกจักรวาลนะโอเคได้เป็นธนูนะครับเป็นธนูที่สวยมากๆนะครับ เห็นแล้วนึกถึงเกมคาบาวโอเคถือว่าไม่ได้หอกนะครับ หมดแล้วนะ โอ้ได้ Sacrificial Sword มาอีก1เล่ม ยอด มันจะขัด5พอดีนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นดาบม่วงอยู่นะสำหรับนายน้อยโอเคได้5ดาวมา1ชิ้นนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ดองเพชรต่อไปครับรอดาบ หาดาบใหญ่คิเรตมาใส่ให้กับ ยูล่าอยู่นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ เพชรหมดแล้ว ได้เท่านี้แหละธนู โอ้โหความสามารถยาวจัดไม่รู้มันทำอะไรได้แต่รู้สึกเหมือนเขาบอกว่าจะดีนะไม่ใช่เป็นตู้เกลือนะอาวุธทั้งสองอย่างดีมากๆเหมือนรอบที่แล้วที่เป็นวูฟกับ Homa นั่นเองนะโอเคไปแล้วครับเจอกัน